ครับสำหรับพี่น้องในภาคใต้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับช่วงประจวบคีรีขันธ์ ที่ชุมพรนะครับวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยมีการกำชับให้ดูภาพรวมของเศรษฐกิจภายในประเทศโดยเฉพาะการก่อสร้างรถไฟทางคู่โดยในอนาคตต้องทำให้สมบูรณ์เพื่อเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านครับ
โป้ขึ้นมา เรียนอีกครั้งว่าเราก็ทำแน่นอนนะ คือทำทางคู่เดิมไม่ได้ซ้ำซ้อนอะไรเพราะมันคนละความมุ่งหมาย ไอ้ไอ้หนึ่งเมตรเนี่ยมันต้องทำให้เกิดทางคู่สัญจรไปมาได้ แล้วก็รองรับในเรื่องของการใช้ความเร็วมากขึ้นปรับ รถจักรหัวรถไฟรถตู้อะไรให้มันสมสมบูรณ์ขึ้นในอนาคต ก็ไม่เริ่มยิ้มไปไม่ได้มันก็คนละอย่างกันในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็ทำระยะแรกของนั่นเอง อันนั้นเป็นอนาคตนะถ้าสมมติว่ามันต่อเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านได้มันก็ค่อยต่อไปวันนั้น เพราะเราสร้างมากเราก็ต้องก็ต้องก็ต้องใช้เงินมากนะเพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงตรงนี้ แต่เดียวกันก็ต้องดูว่าไอ้ไอ้ช่วงแรกเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรสองข้างทางได้บ้าง
โดยครม.นะครับได้อนุมัติตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอนะครับในการดำเนินงานโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรวงเงินลงทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท โดยจะดำเนินการประกวดราคาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม จากนั้นครับจะเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายนนะครับใช้เวลาในการก่อสร้างสี่ปี นอกจากนี้ครับยังอนุมัติในหลักการให้ดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมหัวหินระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทและโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับวงเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาท โดยทั้งสองโครงการดังกล่าวนะครับจะเปิดประกวดราคาได้ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายนแล้วก็จะเริ่มก่อสร้างได้ในเดือนตุลาคมนะครับแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นเดียวกันครับ